Yeah.
Good morning, boy.
Need the wallet up. Here we go.
เย็นวันพฤหัสที่ 25 ดินเนอร์ในสวน แกงเผ็ดผัดใส่กับ
This is beautifully cooked. Who
bamboo
cooked this? Perfect.
ฝีมือฮิว Thank you for dinner.
Well, you prepared it all.
สมัยที่โอยังไม่มีใบขับขี่ที่อังกฤษนะคะเวลาเรานั่งรถไปกับฮิวเนี่ยโอจะกลัวกลัวกลัวตรงทางแยกออกจากบ้านใครมีรถโผล่ออกมาหรือว่ากลัวแบบโผล่ตรงพุ่มไม้มีใครแบบโผล่ออกมาหรือมีหมามีสัตว์อะไรโผล่มาอะไรเงี้ยก็จะแบบนั่งไปด้วยวิตกกังวลไปด้วยเวลาทางร่วมทางแยกรถโผล่ออกมาก็จะแบบช่วยเหยียบเบรกอยู่ในใจอะ แต่พอโอขับรถเป็นแล้วเนาะได้ใบขับขี่แล้วรู้กฎจราจรแล้วเวลานั่งรถไปกับฮิวไปไหนมาไหนก็เริ่มชิลแล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเรารู้ว่าในบริเวณทุกทุ่งทุกฟาร์มมันจะมีรั้วคือไม่มีสัตว์อันไหนจะเพ่นพ่านออกมาได้แล้วก็หมาก็เป็นหมาเขาเลี้ยงอยู่ในบ้านถ้าเขาพาหมาออกมาเดินเขาก็จะใส่สายจูงหรือว่าถ้าหมามันวิ่งมาเองหมามันจะไม่มาวิ่งตรงแถวถนนเนี่ยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เวลาทางร่วมทางแยกมันมีให้ทางอะเนาะคนที่ขับรถจะมาสู่เส้นทางหลักเขาก็ต้องรอดูว่าไม่มีรถอะไรเงี้ยคือทุกคนขับรถตามกฎจราจรค่ะก็เลยทำให้แบบทุกคนแบบขับรถถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงไหนเป็นช่วง speed limit เขาก็ขับไวกันแบบเต็มตาม speed limit เลยไม่มีใครขับช้าเลยค่ะโอ้ก็แบบเมื่อก่อนนี้เนาะจากนั่งไปด้วยแล้วก็เยี่ยวเหนียวไปด้วยตอนนี้ก็เริ่ม relax ค่ะชิลๆเวลานั่งรถ
Walk.
สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 26 ด้วยดอกลูพิน แล้วมิสเตอร์ฮิว
Mr. Hugh's hungry. Hugh, Hugh.
ฮิวหิวหิวหิวมาก
Hmm.
ว้าว big breakfast for you ฮิว
I need it.
หิวหิวมาก ส่วนของโอเป็น BLT ขากลับนะคะ เราขับกลับอีกเส้นทางหนึ่ง โออยากลองไปดูว่ามันจะมีดอกไม้อะไรสวยๆไหมเนาะก็เลยบอกฮิวว่าลองกลับทางนี้ได้ไหม เราก็เลยลองขับมาดูกันค่ะเพื่อนๆ
With mummy, well, so no
อ๋อ
<laughs> across the road.
เส้นนี้ที่เรามาก็จะเป็นเส้นที่ค่อนข้างจะบ้านนอกมาก ไม่ค่อยมีรถสัญจรไปมาค่ะ เป็นเส้นที่ฮิวกับเพื่อนจะชอบมาปั่นจักรยาน เพราะว่าด้วยความที่มันไม่ค่อยมีรถนี่แหละ เขาก็เลยชอบปั่นจักรยานมาทางนี้กัน โอกับฮิวขับมาก็ต้องคอยลุ้นว่าจะไม่สวนกับรถแทรกเตอร์ <laughs> เพราะว่ามันเป็นถนนแบบเหมือนเลนเดียวอ่ะเพื่อนๆ ถ้าจะสวนกันเนี่ยคือ ต้องถอยหลังให้กันแล้วก็หลบมาตรงทางเบี่ยงที่มันเป็นมีหลายทางให้รถเบี่ยงได้อะไรเงี้ย ขับไปก็ลุ้นไปค่ะ แล้วก็พอเราเจอวิวสวยๆที่มันเป็นแบบ open เห็นเนินแล้วก็เห็นฟาร์มอย่างเงี้ย เราก็เลยจอดแล้วก็ยืนถ่ายรูป pan กันไปแป๊บหนึ่งค่ะ ก็ enjoy วิวค่ะ วิวของอังกฤษก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นทุ่งหญ้ากว้าง ไม่ได้มีต้นไม้เป็นป่าๆเยอะๆ ก็จะเป็นแค่บาง area บางพื้นที่ที่มันจะเป็นป่าค่ะเพื่อนๆ แต่ส่วนมากจะเป็น farmland แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นฟาร์มบ้านคนแบบนี้ วันก่อนฮิวอ่านข่าวเจอเนาะ มันจะมีคนรวยที่เป็น manor ที่โอกับฮิวเคยไปบ้าน Chipstead Castle ค่ะ เป็นบ้านที่อยู่ใกล้ๆแถวบ้านโอนี่แหละ เขารวยมากแล้วเขาก็มีที่ดินเป็นฟาร์มแบบเนี้ย ให้ชาวนาเช่าอีกหลายผืนเลย ฮิวก็เลยบอกว่าสงสัยถ้าเกิดใครซื้อปราสาทก็คงได้ที่ดิน เป็นที่ทำไร่อันนี้พ่วงไปด้วยโอก็เลยว่าเอ้าโฉนดมันไม่แยกเหรอ มันต้องแยกสิ ฮิวก็เลยได้คิดว่าเออ มันก็อาจจะแยกอะเนาะ เวลาซื้อที่ดินในอังกฤษนะคะเพื่อนๆในโฉนดมันจะมีเงื่อนไขพันธะผูกพันด้วยนะ บางที่นะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าคุณซื้อที่ดินตรงนี้พร้อมบ้านแล้วมันเป็นฟาร์มอย่างเงี้ย ฟาร์มแล้วมีบ้านแล้วมีพื้นที่ทำเกษตรเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ย ถ้าในหลังโฉนดมันระบุว่าคุณต้องเลี้ยงแกะ500ตัว เลี้ยงไก่งวงกี่ร้อยตัว คุณก็ต้องทำตามในโฉนดที่ระบุไว้นะคะ เหมือนอย่างโฉนดที่บ้านโออย่างเงี้ย ก็เขียนระบุไว้เลยว่าห้ามเลี้ยงสัตว์พวกไก่เป็ดหรือว่าอะไรในสวนหลังบ้านอะไรเงี้ย คือทำให้โอ fail นิดนึงเพราะโอคิดว่าโออยากจะเลี้ยงไก่แล้วก็เก็บไข่กินเองอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันระบุชัดเจนในหลังโฉนดเลยค่ะว่า ห้ามทำธุรกิจแล้วก็ห้ามทำการเกษตรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ดินที่อังกฤษเป็นแบบนี้เพื่อน
This is quite Peekaboo Junction.
Not anymore.
<laughs> Good to have tractor in front of us. Here, turn here, I think. There you go. Bye.
Thank you for your peekaboo's help.
ถนนช่วงนี้ summer ต้นไม้ใบหญ้าเบ่งบาน เป็นพุ่มเขียวขจี ทำให้ถนนแลแคบลงไปอีก เพราะว่าต้นไม้ขึ้นเต็มเลย สีเขียวดูแล้วสะอาดตาดูแล้วรู้สึก safe สีเขียวให้ความรู้สึก safe ช่วงนี้ดอกหญ้าสีขาวก็เต็มเลยไปที่ไหนก็เป็นดอกหญ้าทุกที่ Enjoy your drive.
Yeah. Nice, reasonably fast run to Bellingham, no traffic, that was good. And then a little quiet drive down the back roads. Very pleasant. It's a good time to have this car.
Good time to have your car. You mean summer in
Yes. Summer.
UK บ้านนอก road, right? โอ้ย look at all the flower color สวย
Yes. I was thinking somewhere I can stop and nick some, but it's nowhere.
จอด รถขโมย ดอกไม้
There's nowhere to park.
There, park in front of that gate. เห็นเงาเงาฟ้าฟ้าๆตรงนั้นไหมคะ นั่นก็ดอกไม้ ก็ดอกสีเหลือง เห็นด้วยตาเปล่าจะเห็นชัดนะ แต่ถ่ายกล้องมาจะเห็นไม่ชัดนั่นไงฮิว เด็ดดอกไม้ จอดเด็ดดอกไม้ ไม่ใช่จอดฉี่นะ จอดเด็ดดอกไม้จริง ๆ นี่ดอกนี้แหละ ดอกน้อยๆ เก็บไป ไปทับน่ะ ทับใส่หนังสือใส่อะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบนแล้วก็สวย นี่แหละค่ะ ดอกไม้ริมทางกำลังออกเพียบเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ป่า ริมทาง เราจอดแวะเก็บกันแป๊บหนึ่ง ก็มีดอกอันนี้ด้วย ดอกฟันสิงโต สวยเนาะ นี่เราก็เก็บไปบางส่วนค่ะ ถึงบ้านแล้ว โซฟาคนละตัวเลยนะครับหนุ่มๆ วันนี้จอร์จมาที่หน้าบ้านเอ๊ะดูจอร์จสิเอดี้เอ๊ะมาริโอเห็นจอร์จไหมน่ะจอร์จมาหา จอร์จมาหาที่หน้าบ้านดินเนอร์เย็นวันศุกร์นะคะ chicken tikka
Again.
เมนูสิ้นคิดของบ้านนี้
เอ็ดดี้เห็นพ่อกับแม่อยู่ในสวนปุ๊บ เอ็ดดี้ก็อยากจะออกมาข้างนอกด้วยบ้าง แต่เอ็ดดี้รู้จักความนะ เวลาโอเปิดปิดประตู เอ็ดดี้จะไม่วิ่งสวนออกไป แต่เคยวิ่งครั้งหนึ่งแล้วโดนดุมั้ง พอหลังๆ เอ็ดดี้จะรอว่าต้องใส่ harness ก่อน พอใส่ harness แล้วปุ๊บพอโอเปิดประตู นางพุ่งตัวออกไปเลยทันทีอ่ะ ชอบออกไปในสวนไปชมสวน ช่วงนี้เอ็ดดี้ก็จะแบบตัวใหญ่ดูฟูมากเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาดูช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่ vlog ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย